สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับมวยหูดอนสุราษฎร์ ก็เช่นเคยนะครับผมก็ออกมาวิเคราะห์ วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีนะครับ อาทิตย์นี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับคู่มวยบิ๊กจุนวางไว้ก็คู่เอกเนี่ยเป็นการชิงแชมป์ว่างมวยไทยเจ็ดสี เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าแรมโบ้เล็กโตโยธา อาจเจอกับ อายอดอีทีทีเด็ดเก้าสิบเก้า ส่วนคู่รองนี่ มหามงคล มหามงคลค่ายอะไรนะค่ายใหม่เนี่ยค่าย มหามงคลเบสเบ็ดหนึ่งหกแปดหรือว่ามหามงคลววังพรม เจอกับเพชรดำพอเจริญแพทย์ ส่วนคู่หนึ่งคู่สองนี่เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับเดินทางมาถึงอ่ารอบสี่คนสุดท้ายแล้ว คู่สองก็เพชรสังวานสสมากาเมนเจอกับ อ่า วุฒิกรสวนน้ำทางคีรีเปิดหัวคู่แรก เจ้าฉลามดำนายเวทาสลาเจอกับ ภูมิใจไทยอ่าประกรณ์พรสุรินทร์นะครับคู่มวยพิชุนวางไว้ถือว่า อย่างน่าดูน่าชมนะครับ ก็ต้องย้ำนะครับต้องย้ำเพื่อนๆนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศตัวหน้าตู้แนวทางการห้ามกับของกรรมการบรรยากาศการเชียร์ที่มุมนะครับสามอย่างนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักในการลุ้นในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ว่ามีตัวช่วยอยู่แล้วต้องฟังหูประกอบส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ว่า ยังไม่มีตัวช่วยนะครับอ่าสนใจจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมอ่าจะมาฟังหูผมจะมาใช้บริการกับผมก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรผมก็ จะพิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับเล่นมวยอย่างไรให้ได้เงินในระบบปิดครับช่องเศรษฐีผมกล้าการันตีครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ รายเดือนเดือนละ หนึ่งพัน รายสัปดาห์สัปดาห์ละสามร้อยนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับคู่แรกก็ เดินทางมาถึงรอบ สี่คนสุดท้ายนะครับคู่แรกก็เจ้าฉลามดำนายเวทาสลาเจอกับ อ่าภูมิใจไทยสสปกรณ์ฉลามดำนายเวทาสลาตั้งแต่มาต่อยมวยรอบก็ถือว่าโชว์ฟอร์มชนะมาตลอดครับชนะ อ่าเพชรสังวานชนะเจ้า เพชรนำชัยสจโต้งไฟล่าสุดก็ชนะเพชรสังวานสสมานกาเมนอีกครั้งนะครับ ส่วนคู่ชกภูมิใจไทยสสปกรณ์ภูมิใจไทยก็มาต่อยมวยรอบก็โชว์ฟอร์มไว้ดีเช่นกันนะครับสามไฟหลังนี่ ชนะเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือชนะขุนศึกต่อเจตพันธ์ไฟล่าสุดชนะ อ่านอกวุฒิกรสวนน้ำทางคีรีนะครับ อ่ามาดูคู่นี้ครับเจ้าฉลามดำนายเอท่าสาราหรือว่าชื่อเดิมๆเนี่ยเจ้ากสิกรนายเอท่าสาราหรือว่าอีกชื่อหนึ่งครับเจ้า มดฟันไฟ นายเจ้าเอท่าสารานะครับเป็นมวยจากอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับก็ถือว่า อ่าเป็นลูกศิษย์อ่าหัวแก้วหัวแหวนของอ่าท่านนายกเอเขานะครับเป็นมวยฝีมือ ฝีมือตั้งรับจับทางออกซ้ายออกขวาเหลี่ยมตัวดีครับยิ่งต่อยิ่งเก่งยิ่งต่อยิ่งพัฒนานะครับส่วนคู่ชกเจ้า ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์เป็นมวยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายในมีลูกล็อกลูกรัดลูกยัดไส้ครับมาตรฐานดีครับเด็กคนนี้ถือว่า อ่า ยิ่งต่อยยิ่งเก่งครับยิ่งต่อยยิ่งเก่งใช่ครับมวยคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเจอกันในรอบชิงมากกว่าครับดูว่าจะเป็นคู่ชิงที่เหมาะสมมากๆนะครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมานะครับวันนั้นต่อยที่เวทีมวยลุมพินีวันนั้นต้นต้นเบียดไปอีทอาร์ตอีทอาร์ตครับเจ้า อ่าฉลามดำจะเร่งขึ้นมาแต่ว่าทีต่อทีโดนต่อโดนวันนั้นเนี่ย เวทของเจ้า ฉลามดำจะเล็กกว่าเจ้าภูมิใจไทยครับลูกหนักลูกแรงปะทะไปแล้วเนี่ยเป็นรองเจ้าภูมิใจไทย มาเจอกันใหม่ อ่าอาทิตย์นี้ครับน้ำหนักเจ้าฉลามดำก็ดูว่าเต็มเวทครับมวยคู่นี้มวยคู่นี้ราคาเรทเปิดมาอยู่ที่เจ้า ภูมิใจไทยต่อในราคา สิบเอ็ดต่อแปด อ่ะคนนี้ผมบอกรองไปที่ผู้เจ้าฉลามดำครับผมดูว่ายิ่งต่อยยิ่งเก่งยิ่งพัฒนาครับไฟล่าสุดอ่าอาจจะต่อย ได้ตามไปนิดหนึ่งวันดูว่าหมดยกอ่าดูว่าเป็นรองเจ้า เพชรสมานแต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาต่อยไว้ดีมากเลยต่อยไว้ดีมากเลย อาทิตย์นี้ผมดูว่าเป็นมวยที่น่ารอนะครับผู้ได้บอกรองไปที่เจ้าฉลามดำ นายเวท่าสารานะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมนเพชรสังวานสอสมานกาเมนเนี่ย ชนะก่อเต่าเพชรสมนึกแพ้ฉลามดำนายเวท่าสาราไฟล่าสุดเนี่ยเฉือนชนะ อ่าก่อเต่าเพชรสมนึกครับ อ่าหมดแบบหมดยกผมมองว่า ก่อเต่าเป็นตัวชนะนะผมมองก่อเต่าเป็นตัวชนะแต่ว่ากรรมการลงคะแนนแล้วก็ชูมือให้เจ้าเพชรสังวานชนะก็ถือว่า อ่าทุกคนต้องยอมรับในการ ตัดสินของกรรมการนะครับอ่ายอมรับในกฎกติกาแต่ว่าความรู้สึกทางด้านจิตใจก็ยังรู้ว่ายังไงวันนั้นผมรู้ว่าเจ้ากดต่อชนะนะครับ ส่วนคู่ชกวุฒิกรสวนน้ำทางคีรีหรือว่าวุฒิกร อาปอเพชรรีสองไฟหลังสามไฟหลังนี่ชนะไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนชนะเพชรมงคลอ่าทรงเดชรบบ้านแล้วไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อก ภูมิใจไทยประกอบพรสุรินทร์ครับ จะอ่าไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่แพ้น็อกภูมิใจไทยเดี๋ยวไฟล่าสุดเนี่ยชนะ อ่าเจ้า เดชภาคิน สามไฟหลังนี่ชนะเพชรมงคล แล้วก็มาแพ้น็อกภูมิใจไทยไฟล่าสุดเนี่ยเบียดชนะเจ้า เดชภาคินศิษย์กำลังจิรวัฒน์มานะครับฟอร์มอ่าถือว่าลงผิดนะครับ เจ้า เพชรสมานสอสมานกาเมนก็เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่าศิษย์รักของเสี่ยสมานเขาก็ถือว่า เข้ารอบมาแบบ อ่าโชคช่วยครับคิดว่า อ่าตกรอบไปแล้วเนื่องจากทำน้ำหนักไม่ได้แต่ว่าไฟ ถัดมาก็ถือว่าไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการก็ถือว่าคณะกรรมการตัดสินได้ถูกต้องนะครับให้เจ้าเพชรสังวานได้กลับมาต่อยใหม่อีกครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา จะเอาคนอื่นมาต่อยแทนก็ลำบากนะครับเนื่องจากเป็นรอบแปดคนสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรอบแรกนี่อาจจะเอามวยสำรองมาต่อยแทนได้อันนี้เป็นรอบอ่าแปดคนสุดท้ายก็ถือว่าคณะกรรมการตัดสินได้ถูกต้องนะครับให้เพชรสังวานเข้ามาต่อยและไฟสังวานอ่าไฟล่าสุดก็เจ้าสังวาน เบียดเอาชนะเจ้าอ่ากอต่อมาได้ถือว่า โชคโชคช่วยนะครับถือว่าดวง เป็นอ่ามีดวงเช่นกันนะครับ เจ้าเพชรสังวานเป็นมวยรูปร่างดี เป็นมวยรูปร่างดีเป็นมวยเข่าเปิดเกมฝางหน้าดันแทงนะครับไฟนี้เพิ่มเวทมาหนึ่งร้อยสิบหกก็ถือว่า อ่าจะทำให้นิดหนึ่งนะครับทำให้นิดหนึ่งส่วนคู่ชกเจ้าวุฒิกร วิทิกรสวนน้ำสวนน้ำทานคีรีอ่าเป็นมวยจากจังหวัดกระบี่ก็เป็นมวยฝีมือนะฝีมือต่างรับจับทางไฟล่าสุดแต่เป็นมวยเปิดเกมนะเนื่องจากเจ้าเดชปาคีเป็นมวยตั้งรับอยู่แล้ว อ่าไฟนี้ก็ทรงมวยก็ต่อยตั้งรับแน่นอนเพราะว่าเพชรสังวานเดินเข้าหาเจ้าวุฒิกรแน่ คู่นี้ถ้าเกิดว่า ก่อนมวยรอบ ก่อนมวยรอบประกบคู่นี้มาผมนึกไม่ถึงนะครับว่าคู่นี้จะเจอกันได้นะครับแต่นี้ก็อ่ามวยรอบแล้วต้องโคจรมาเจอกันในระบบนะครับ อ่ารูปร่าง รูปร่างเจ้า อ่าวุฒิกรก็ถือว่าไม่เสียเปรียบอะไรมากมายแต่ว่าน้ำหนักปล่อยลูกหนักลูกแรงปะทะไปแล้วผมรู้ว่าเจ้าวุฒิกรสู้เพชรสังวานไม่ได้คู่นี้ราคาเรทเปิดมาอยู่ที่เพชรสังวานห้าสามนะครับคู่ที่ผมชอบที่เจ้า เพชรสังวานสอสมานกาเมนนะต้นต้นอ่าบทเบียดอ่าต้นต้นเนี่ยอาจจะต้านได้แต่ว่าบทเบียดเสียดสีไปเนี่ยลูกหนักลูกแรงอ่าผมรู้ว่ายังไงเจ้าวุฒิกรต้าน เพชรสมานอ่าเพชรสังวานไม่ได้คู่ที่พอไปที่เพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ เดินทางมาถึงคู่รองของรายการเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า มหามงคล มหามงคลเบ็ดเบ็ดหนึ่งหกแปดเจอกับเพชรดำพอเจริญแพทย์ มหามงคลวอวังพรมเนี่ยสองไฟหลังแพ้นอกยอดวิทยา ศรีรักมวยไทยแล้วก็มาแพ้ ฤทธิเดชสิทธิเชฟบุญธรรมส่วนคู่ชกเนี่ยเพชรดำพอเจริญแพทย์เพชรดำเนี่ยห่างหายไปนานเลย อ่าสองไฟหลังนี่แพ้น็อกแมกนัมบางกอกอะไรยนที่ช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดเนี่ย ชนะซูเปอร์แจ็ค อ่าซูเปอร์แจ็ครูปประคำหวานแล้วต่อยวันที่อ่าวันที่สิบหก สิบหก วันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหกห้าอ่าต้นต้นต้นปีนี้เองครับก็ก่อนหน้านั้นก็หายไปพักหนึ่งกลับมาแจ้งเกิดชนะซูเปอร์แจ็คในระบบปิดนะครับ เพชรดำพอเจริญแพทย์เนี่ยเข้าเวรแทนเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับ เจ้ามหามงคลมหามงคลวอวังพรมเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดยโสธรนะครับเป็นลูกชายของอดีตอ่ามวยเอกเช่นกันนะครับมงคลเดชสิทธิเทพทัพ ก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยซ้ายยืนมวยสวยยืนมวยนิ่งเตะตั้งฝังคานะครับก่อนหน้านี้ฟอร์มถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่า สองไฟหลังเนี่ยโชว์ฟอร์มไว้อ่าบูนิดหนึ่งส่วนคู่ชกเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์เพชรดำพอเจริญแพทย์เนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดสระบุรีซ้อมอยู่กับอ่าค่ายของผู้ใหญ่พิรมนะพอเจริญแพทย์เป็นมวยเข่าเปิดเกมฝั่งหน้าเดินแทนนะครับถ้าวันไหนตั๋วมาดีเขาจะต่อยดีครับแต่ว่าเป็นมวยที่ว่าต้องเช็คตั๋วเช็คเสือเช็คบรรยากาศต้องเช็คอยู่เช็คอยู่ตลอดครับแล้วก็ สภาพร่างกายช่วงหลังดูว่าก็แห้งชามน้ำชามนะครับคู่นี้ราคาเรทราคาเรทเปิดอยู่ที่เจ้า มหามงคลต่อในราคา สิบเอ็ดต่อแปดคู่นี้ผมชอบที่เจ้า มหามงคลครับอาทิตย์ที่ผมชอบถึงชอบมากๆนะครับดูว่าเป็นมวยวัดดวงที่น่าเล่นน่าวัดนะครับ เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า แรมโบ้เล็กอ่าแรมโบ้เล็กตอโยธาหรือว่าบุ้มภูดินเจอกับ ยอดอีทีปตทททวีคนที่เป็นมวยฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็มีแชมป์อ่าอ่าช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับอ่าเป็นเดิมพันนะครับใครชนะก็ถือว่าได้คว้าแชมป์อ่าช่องเจ็ดสีไปนะครับเจ้าแรมโบ้เล็กตอโยธาเนี่ยสามไฟหลังนี่ ชนะพันพยัคฆ์สิทธิบุญธรรมช่องเจ็ดสี แล้วก็แพ้เพชรอู่ทองอฝันเมืองช่องเจ็ดสีไฟล่าสุดเนี่ยชนะธนัญชัยแฟร์เทคที่ช่องเจ็ดสีส่วนคู่ชกเจ้ายอด อี ที สามไฟหลังนี่ ชนะสกุลชัยเล็กแผงกองปราบที่ลุมพินีชนะแปดแสนเล็กพีเคไฟล่าสุดเนี่ยชนะพันพยัคฆ์สิทธิบุญธรรมไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับคู่นี้ระหว่างนอกกับในระหว่างนอกกับในเจ้าแรมโบ้เล็กตอโยธานี่เป็นมวย เป็นมวยจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมอยู่กับอ่านบมภูดินครับมีเจ้าซิ่งสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทอ่าคอยเทรนคอยสอนอยู่เป็นมวยฝีมือ ฝีมือตั้งรับจับทางออกซ้ายออกขวาเก็บอาวุธไปเก่งนะครับยืนมวยสวยยืนมวยนิ่งครับอ่าฟอร์มช่วงหลังถือว่ากำลังสดกำลังห้าวเลยและเป็นมวยเข่าเป็นมวยฝีมือที่ไม่แพ้ในนะครับไม่แพ้ในเพราะว่า ในนี่มียังไงอ่ะมีเจ้าสิทธิศักดิ์สิทธิศักดิ์เพชรพญาไทเนี่ยเป็นมวยที่ว่าไล่แขนผมถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะแต่ว่าไฟไหนเข้ามาเต็มถังเต็มสูบนะครับมวยเข่าจะมาตีเขาตีลำบากมากไล่แขนอ่าไล่แขนเก่งมากมีสลับฝังหน้าทรงมวยนี่ ปราบมวยเข่าเลยส่วนเจ้ายอดอีที ยอดอีทีเป็นมวยเข่าเปิดเกมฝังหน้านันแทนนะครับ เก่งเฉพาะกิจกับมวยเข่าแต่ว่าต่อยกับมวยฝีมือก็ไปไม่เป็นเช่นกันนะครับฟอร์มช่วงหลังถือว่ากำลังสดกำลังห้าว คู่นี้ราคาเลทเปิดมาอยู่ที่เจ้าแรมโบ้เล็กต่อในราคา สิบเอ็ดต่อแปด คู่นี้ผมว่าชอบไปที่เจ้าแรมโบ้เล็กต่อโยธาหรือว่าบุ้มภูดินครับมวยทรงนี้ผมดูว่าเข้าทางเจ้า อ่าแรมโบ้เล็กนอกแรมโบ้เล็กได้เปรียบในเจ้ายอดอีทีจะมาตีเจ้าแรมโบ้เล็กผมมองว่ายากมากนะครับเพราะเจ้าแรมโบ้เล็กมีลูกไล่แขนสลับฝังหน้าอ่าได้อ่าครูมวยอย่างเจ้าซิ่งสิทธิศักดิ์แก้เกมให้ผมมองว่าหยิบสดนะครับคู่นี้ราคาเลทเปิดอยู่ที่แรมโบ้เล็กต่อในราคา สิบเอ็ดต่อแปด คู่นี้ผมชอบที่เจ้า แรมโบ้เล็กนะครับ มวยชอบอาทิตย์นี้นะครับผมชอบสองตัวและชอบมากๆนะครับชอบที่เจ้าแรมโบ้เล็กต่อโยธาส่วนอีกตัวชอบที่เจ้ามหามงคลแบดเบ็ดหนึ่งหกแปดนะครับส่วนมวยหน้ารองมวยหน้ารองผมชอบที่เจ้าฉลามดำนาเจ้าเอท่าสาลานะครับส่วนมวยตัวเดียวโดดๆอาทิตย์นี้นะครับเอาไปเล่นนะครับผมชอบที่เจ้าแรมโบ้เล็ก ต่อโยธานะครับส่วนมวยเอาไปแทงสเต็ป เอาไปแทงมวยชุดคู่แรกตัวแรกเอาไปที่เจ้าเพชรสังวาน ตัวที่สองชอบไปที่เจ้ามหามงคลส่วนตัวที่สามเอาไปที่แรมโบ้เล็กต่อโยธานะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับก่อนจากกันก็ขอให้พี่น้องพ้องเพื่อนแต่ก็สมาชิกของผมทุกท่านนะครับลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ